สวัสดีครับผมมาพบกับสมพรนะครับมาพบกับสมพรในช่องคนเดินดินนะครับผมวันนี้ก็มาเสนอแนะแนวทางนะครับการตอบรับคอมเมนต์ของเอ่อ เอฟ ซี นะครับ เอ่อในการจับมีดนะครับในการจับมีดผมก็จะมีอยู่สามอย่างนะครับในการจับมีดนะครับก็จับมีดที่หน้าเสมอแบบนี้นะครับหน้าเสมอแบบนี้นะครับ ในการจับมีดนะครับก็มือขวานะครับคนที่ถนัดขวานะครับก็จะจับที่ปลายด้ามนะครับจับที่ปลายด้ามนิ้วชี้ไว้กดตรงนี้นะครับจับที่ปลายด้ามส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะไว้หมุนมีดนะครับ ตรงนี้ผมจะไว้บังคับหมุนมีดนะครับหมุนมีดเพื่อที่จะตวัดออกนะครับผมเพื่อที่ตวัดออกนะครับ ส่วนมือซ้ายนะครับส่วนมือซ้ายนะครับ มือซ้าย ให้จับตรงนี้นะครับอยู่ที่หน้ายางนะครับอยู่ที่หน้ายางนะครับก็จะจับแบบนี้นะครับอยู่ที่หน้ายางว่าเราจะตัดประมาณขนาดไหนนะครับถ้าเป็นหน้ายางเสมอผมจะจับแบบนี้นะครับ ผมจะจับแบบนี้แล้วก็ปักมีดนะครับปักมีดขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ตวัดขี้เส้นออกมานะครับ นะครับนี่นะครับ ถ้าการจับมีดนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเอาช้าๆนะครับเอาช้าๆนะครับอันนี้คือหน้ายางเสมอพอดีนะครับเสมอพอดีไม่ก้มแรงนะครับไม่ก้มมากนะครับ ก็จะแบบนี้นะครับ ส่วนที่ว่าหน้ายาง สูงกว่านี้นะครับสูงกว่านี้อย่างที่เป็นแบบอย่างต้นต้นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือหน้ายางเสมอที่เราเสมอตัดตัดแบบสบายๆนะครับ ตัดแบบสบายๆนะครับดูอีกต้นหนึ่งนะครับก็ขนาดเดียวกันนะครับขนาดเดียวกันนะครับก็จับแบบนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็อยู่แบบนี้นะครับ อยู่แบบนี้นะครับ จับแบบนี้นะครับตวัดขี้เส้นออกมาก่อนนะครับจิกหน้าออกมาก่อนนะครับ จิกหน้าแล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้นะครับ ยกขึ้นอย่างนี้นะครับ ใช้ข้อมือแล้วก็ใช้ตรงฝ่ามือด้านด้านท้ายนะครับบังคับตวัดมีดออกนะครับตวัดมีดออกอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะได้น้ำยางหรือว่าหน้ายางท่อเสมอนะครับเสมอกับท่อน้ำยางนะครับผม คือเทคนิคการจับมีดนะครับ ถ้าเป็นหน้าสูงนะครับถ้าเป็นหน้าสูงนะครับ เอ่อถ้าเป็นหน้าสูง ก็จับอีกแบบหนึ่งนะครับผมถ้าเป็นหน้าสูงนะครับเรามาดูหน้าสูงกันนะครับ หน้าสูงไม่ใช่พื้นที่เสมอนะครับหน้าสูงนะครับ ถ้า เราจับแบบนี้ก็ได้นะครับ หน้าสูงแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่สูงนะครับสำหรับคนที่สูงนะครับ จะจับแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมจับแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะเรากดลงนะครับ ใช้มือเอ่อใช้มือซ้าย กดที่สันมีดลงนะครับ นี่นะครับ ที่หลังสันมีดลงนะครับ เหมือนกันนะครับ การตวัดนะครับกรีดให้ช้าๆนะครับกรีดให้ช้าๆให้ดูกันนะครับ ท่อน้ำยางก็จะสม่ำเสมอนะครับ ที่เราออกมานะครับ ก็จะไหลลงมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางวันจะอ่าจะไหลไม่ดีเท่าตอนกลางคืนสักเท่าไหร่นะครับ ตอนกลางวันที่เรามากรีดสาธิตให้ดูนะครับ แล้วถ้าสูงเลยกว่านี้ถ้าคนที่ไม่ถึงนะครับ คนที่ไม่ถึงนะครับ มาดูต้นนี้นะครับ มาดูต้นนี้ถ้าเป็นหน้ายางสูงเลย คนที่ไม่ถึงนะครับ คนที่ไม่ถึงกับหน้ายางนะครับ จับมีดแบบนี้นะครับ ผมจะบอกนะครับ จับมีดแบบนี้นะครับ ลักษณะการจับจับแบบนี้นะครับ จับแบบนี้ แล้วมันจะง่ายนะครับ ไม่ใช่ว่ามือเดียวจะกรีดยากนะครับ แบบนี้นะครับ ตวัดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตวัดเหมือนกัน เช่นกันนะครับ แล้วเราก็ตวัดแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ หน้าสูงต้องประณีตสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่ถนัดนะครับสำหรับคนที่ไม่ถนัดนะครับ นี่นะครับ มีดก็ไม่ค่อยคมพี่น้องเลย เพราะว่ากรีดมาหลายพันต้นแล้วนะครับ นี่นะครับสำหรับมือเดียวเราจับแบบนี้นะครับ จับแบบนี้นะฮะ จับแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้ากรีดแบบเต็ม step นะครับ เต็ม step เต็ม step ถ้าเรามาแบบนี้นะครับหน้ายางแต่ละต้นมันจะไม่เท่ากันนะฮะ มันจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าเราไปรับจ้างนะครับ แต่ละสวนเขาก็จะกรีดไม่เสมอนะครับกรีดไม่เสมอ เราก็เอาแบบง่ายๆ คือเราถนัดเลยนะครับ คือหน้ายางนี่สูงไม่ใช่ก้มขนาดนี้นะครับ สูงแบบนี้เราก็กด ไม่ใช่ว่ากดแล้วให้ขี้ไม้บางหรือขี้ไม้หนานะครับ เพื่อความถนัดและความรวดเร็วของเรานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ วัดหนอให้ตรงกับท่อน้ำยางนะครับ ผม ให้ตรงกับท่อน้ำยางเพื่อที่จะไม่เข้าเนื้อนะครับ ไม่เข้าแกนไม้นะครับ ผม ก็มือนี้นะครับ จับสำหรับบังคับนะครับ จับสำหรับบังคับไว้ไม่ให้มันหลุดนะครับ ส่วนมือนี้นะครับ ก็จะหมุนเวลาเราตักเราก็จะหมุนนะครับ หมุนอย่างนี้นะครับ หมุนอย่างนี้นะครับ ผม แบบนี้นะครับ การสำหรับจับมีดแบบเทคนิคดีๆนะครับนะครับ แบบนี้แต่ถ้าคนที่เขาชำนาญนะครับ คนที่เขาชำนาญคือมีดไม่หมดนะครับ เขาจะจับแบบนี้นะครับ จับแบบนี้คือซอยแบบนี้นะครับ ซอยแบบนี้นะครับ ซอยแบบนี้เลยนะครับก็จะจับแบบนี้ การที่เรากรีดยางนะครับ เราเดินมาเรากรีดเสร็จปุ๊บเราเดินมาเลยนะครับ ตาเรามองข้างหน้าว่าลงท่อไหมนะครับ คนที่เขาทำเวลานะครับทำเวลาว่าเอ่อสมมติกรีดอย่างพันสองพันต้นอย่างสมพรเนี่ยครับกรีดเสร็จแล้วเดินมาเลยนะครับ เดินมาเลยแล้วเรามองข้างหน้า ถ้าเกิดลงปุ๊บนี่เราตวัดฝั่งนี้เลยนะครับ ตวัดฝั่งนี้เลยนะครับ ผม เรามาปุ๊บเรามองที่ตรงนู้นเสร็จยางลงเสร็จปุ๊บเราก็กรีดอย่างนี้เลยนะครับกรีดอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะฮะ ก็ง่ายๆนะครับ ค่อยๆหัดนะครับ ค่อยๆหัดไปนะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่มาบอกเทคนิคกันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ผม สำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ มาหัดกันนะครับ ส่วนยางที่ล้นนะครับ ยังไม่แข็งนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้น้ำกรดนะครับ ก็เอาไม้ค้ำสักนิดนึงนะครับ ไม้ค้ำสักนิดนึงนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากเทคนิคไว้สามแบบสามประเภทนะครับ ผมสามแบบสามประเภทที่ว่า เอฟ ซี ถามมานะครับ ผมก็บอกเทคนิคให้นะครับ แต่ละพื้นที่แต่ละภาค แต่ละต้นยางจะไม่ขนาดเหมือนกันนะครับก็คลิปนี้ผมก็ฝากไว้นะครับ ก็ ก็กดแชร์กดไลค์นะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมจากบ้านคนเดินดินนะครับ สมพรก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็ทำว่าไง
ไอ้ถืออยู่
เราขอไปเอามีดมาบ้าง เอาเถอะถ่ายรูปเขาเลย